สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถแห่เอ็มซาวด์กันทรารมย์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมสวนยางนะครับ หลังจากกรีดมื้อเช้านะครับ ตอนนี้กำลังหยอดน้ำกรดกำลังแล้วนะครับ พามาชมสวนยางนะครับ หลังจากจบปิดฤดูกาลรถแห่ช่วงเข้าพรรษานะครับ ช่วงนี้ก็ลงกรีดยางนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ยางมีดที่สองนะครับ หลังจากขายไปนะครับ แรกหนึ่งนะครับผม พามาชมนะครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ต้นยางบ่หลายนะครับ หยอดน้ำกรดไปแล้วครับ มีดแรกครับ มีดแรก มีดที่สองครับ นี่ครับ ผู้ใดเข้ามาก็เป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำด้วยนะครับผม นะครับ หยอดน้ำกรดกำลังแล้วครับ มีดที่สองครับ ลงตี 4 นะครับ บางต้นก็กำลังหยดนะครับ นี่กำลังหยดอยู่ครับพี่น้อง ปอกปอกปอกเลยครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาก็มีครับ ตัวนี้เซาหยดแล้วนะครับ ประมาณนี้ครับ สวนยางของเจ้าของเองนะครับ หยดน้ำกรดพอตะแล้วนะครับ ต้นบ่ใหญ่ครับ นะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนนะครับ ก็สิบ่ค่อยได้ลงปานใดนะครับ ฝนตกนะครับ กรีดกะพะวงหน้าพะวงหลังอยู่ครับ ย้านฝนมาไล่ดากนะครับ <laughs> ต้นออกแน่ก็ออกแน่นะครับ ต้นบ่ออกก็บ่ออกนะครับ เดี๋ยวพาย่างชมเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศสวนยางนะครับ เข้าพรรษารถแห่ก็ยังรับงานอยู่คือเก่านะครับเด้อ นะครับ พาย่างเลาะนะครับ สิแห้งแล้ว ตกบ่รถฝนมานี่ หยอดน้ำกรดเบิดละ <laughs> พาย่างชมเรื่อยๆนะครับ ตัวเต็มโปก็มีแน่ ตัวครึ่งโป ตัวออกแน่บ่ออกแน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ จะพาย่างเลาะย่างชมนะครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับ เดี๋ยวพาชมอีกต้นนะครับ ต้นออกดีก็ออกดีครับ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับ พามาชมสวนยางนะครับ หลังจากกรีดยางหยอดน้ำกรดแล้วนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันนะครับเด้อ ขออนุญาตเฮ็ดเวียกต่อไปนะครับ ผู้เข้ามากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์นำไว้นะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการเฮ็ดคลิปนะครับ โดนสิเข้ามาเฮ็ดนะครับ ต่อไปก็จะเฮ็ดเรื่อยๆ นะครับ รถแห่เฮาก็ยังรับงานอยู่คือเก่านะครับผม เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้กันแล้วกันครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ